ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนวันทดลองงาน ไปจับแลนกันเถอะ
ไปจับแลนกันเถอะ
ว้า
ว้าว
วว้าวเจ๋งสุดๆ
ว้า ว อันนี้ดูน่าสนุก
อันนี้ก็ดูน่าสนุก
ขอต้อนรับสู่จ็อบแลนด์
ใครพูดน่ะ
อยู่นี่ไง ฉันคือคุณแฮมสเตอร์ไกด์อาชีพ เรามีเครื่องจำลองอาชีพใหม่ล่าสุด ใครอยากลองก่อนล่ะ
พร้อม
หนู ผม
ตามมาเลยทุกคน
ว้าว
ว้าว นี่คือเครื่องจำลองอาชีพของเรา
ว้าว
ใครก่อนดี
ผมอยากเป็นนักดับเพลิง
เข้าใจแล้ว
เฮ้ โอ้ โอ้ ว้าวฉันดูดีมาก
เกิดเหตุไฟไหม้ไปทำงานกัน
รับทราบ วู้ฮู้
ไฟไหม้ ไม่นะ ใครก็ได้ช่วยด้วย
สายไฟกำลังไหม้เราใช้น้ำไม่ได้ ต้องใช้ถังดับเพลิง
อ๋อ มีหลายแบบจังควรใช้แบบไหนดี อันนี้แหละ ผมมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มากับผม โดโดดับต่อเลย
รับทราบ ผมเอง ภารกิจล้มเหลว ผมใช้ถังดับเพลิงแล้วแต่ไฟลุกลามขึ้น
เธอใช้ถังดับเพลิงแบบโฟม โฟมมีน้ำผสมอยู่ ซึ่งนำไฟฟ้าได้ และมันอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าช็อต เกิดประกายไฟ และเกิดไฟไหม้หนักขึ้น ดังนั้นเมื่อสายไฟติดไฟ เธอต้องใช้ถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้ง เพราะมันไม่นำไฟฟ้า
ว้าวนักดับเพลิงต้องรู้เรื่องนี้ทั้งหมด
ใครอยากไปต่อ
ผมอยากเป็นเชฟ
เข้าใจแล้วฮึบ ฮึบ
โอ้ <laughs> ทำอาหารอร่อยที่สุดกัน
เชฟพุดดิ้งขอครีมซุปกับขนมปังชีสหน่อย
ได้ครับ จัดให้เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ไม่เข้าใจสูตรนี้เลย ไม่เป็นไรทำตามแบบฉันเอง ผักสดครีมนมและน้ำ และเครื่องปรุง และต้มให้เดือด ได้เวลาทำขนมปัง <laughs> เริ่มกันเลย ใส่ แป้งก่อน ตามด้วยนมเนยและน้ำ โอ้ยีสต์ แค่นี้ก็ฟูนุ่มแล้ว ต้องใช้เท่าไหร่ช่างเถอะใส่หมดเลย ผสมได้เลย ว้า ซุปเสร็จแล้ว <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้
ซุปพร้อมแล้วเหรอ
ครับมาแล้ว นี่ซุปของคุณ กินให้อร่อย
รสชาติแย่มากเลย
ลองขนมปังก่อนนะใกล้เสร็จแล้วล่ะ โอ้ โอ้ทำไมแป้งมันใหญ่จัง
ภารกิจล้มเหลว
โอ้ เกิดอะไรขึ้นนายใส่ยีสต์เยอะไป จะเป็นเชฟที่ดีต้องอ่านสูตรให้เข้าใจก่อน ผมเข้าใจแล้ว
ตาหนูแล้ว <laughs> หนูอยากสร้างบ้าน
ได้เลยฮึบ
ว้าวนี่มันเจ๋งมาก
สวัสดี ช่วยสร้างบ้านตามแบบแปลนนี้หน่อยสิ วัสดุอยู่ตรงนั้น
ไม่มีปัญหา ยากจังเลยไม่เข้าใจแบบแปลนเลย ไม่ต้องใช้หรอก ไม่นะฉันไม่รู้วิธีขับมัน อันนี้เหรอ หรือเป็นอันนี้ ฉันเข้าใจแล้ว ฟิลสำเร็จจนได้ ดูสิ หนูทำได้
แต่มันดูโยกเยกนิดหน่อย
ผิดแบบไปบ้างฮะ
ภารกิจล้มเหลว
การสร้างบ้านมันยากมาก
ใช่เลย การสร้างบ้านเธอต้องอ่านแบบแปลน ขับรถบรรทุกก่อสร้าง ต้องมีความรู้และทักษะมากมาย
ว้าว ต้องเรียนอีกเยอะเลย
ไม่ต้องห่วง เราจะลองไปด้วยกันนะ
เธอทำได้แน่ครับ
มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ เด็กๆ ทุกงานต้องการความรู้และทักษะพิเศษ นักดับเพลิงเรียนรู้วิธีดับไฟประเภทต่างๆและช่วยชีวิตผู้คน ช่างก่อสร้างเรียนรู้วิธีการสร้างบ้านที่สวยงามและปลอดภัย ถ้าหากเธอชอบวาดรูปร้องเพลงทำการทดลองวิทยาศาสตร์หรือสนใจอาชีพใดอาชีพหนึ่งเธอสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาและฝึกฝนต่อได้ สักวันหนึ่งเธออาจจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยล่ะ